คู่เอกของรายการศึกบางระจันความมันไร้พรมแดนครับ ได้รับการสนับสนุนจากสสมหมายนะครับแล้วก็มีแน่ลูกกงเสยนะครับเข้ามาร่วมทำงานเป็นนัดการกุศลนะครับ ก็ช่วยน้องๆเด็กนักเรียนผู้ยากไร้แล้วนะครับต้องร่วมด้วยช่วยกันหลายๆส่วนครับ เป็นการพบกันระหว่างคมเกียรติเพชรปตอครับเจอกับยอดมงคลเมืองศรีมาครับพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์ครับ ต่างศึกต่างสายแหละครับ คมเกียรตินี่ อยู่ในสายศึกของทีมงานกลุ่มพลังใหม่ครับส่วนทางด้านของยอดมงคลนะครับจอมฝีมือนะครับจากสายศึกของโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบรรณนะครับยอดมงคลนี้เป็นชาวอำเภอโนนสุวรรณจังหวัด บุรีรัมย์นะครับส่วนคมเกียรติเพชรปตอหรือว่าคมเกียรติทอมโนธรรมรักษานี่เป็นชาวจังหวัดอุบลราชธานีครับ เดินครับฟันศอก นี่ยกสามปล่อยตัวมาครับยอดมงคลต่อ ห้าสี่ ครับต่อไปตามทรงตามฟอร์มนะครับ กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทียังเป็นนรงค์เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเป็นนรงค์ธนาจันทร์ครับ อายุนี่ก็ใกล้แตะเลขสามเข้าไปทุกทีแล้วนะครับทางด้านของยอดมงคล จอมฝีมือครับลูกศิษย์ของคุณจำนงเมืองศรีมาครับ มั่นใจนะครับว่าไฟนี้นี่ถ้าเกิดเชียร์ยอดมงคลนี่ลูกน้องของจำนงนี่ไม่ต้องไปจำนำครับ ได้ตังค์แน่เดี๋ยวรู้กันครับ คมเกียรติวางแข้งซ้าย แข้งซ้ายของยอดมงคลครับคมเกียรติต้องโต้แหละครับถ้าเกิดอยู่วงนอกนี่ต้องโต้กันด้วยแข้งนะครับเพราะว่าทางด้านของยอดมงคลนี่แกพริ้วมากครับ แข้งซ้ายนะครับซ้ายหน้าขวาหลังออกได้หมดนะครับสองแข้งสองกาดเดี๋ยวสลับออกขวาออกซ้ายอ้าวได้ซ้าย แข้งขวาของคมเกียรติ ถ้าเกิดเลือกที่จะชิงจังหวะออกวงนอกแบบนี้ก็ต้องสู้กับยอดมงคลนะครับต้องเตรียมตัวมาอย่างดีครับ อาชีพหลักของคมเกียรติก็คือเข่านะครับเพียงแต่ว่าจะตีได้ไม่ได้ เด้งตีขวาครับทางด้านของยอดมงคล ถีบขวาเอาเจอ เสียดายแทงไม่ได้ก็ตีเข่าขวาครับ หมดยกครับ อ่าถือว่าได้เชียร์แล้วครับคือขึ้นมาสู้ครับคมเกียรติ ไม่สู้ได้ยังไงครับอยากจะเป็นมวยเก่งมวยดังมันก็ต้องเจอกับคนเก่งๆคนดีๆดีบนเวทีนะครับ อาวุธดี เพราะฉะนั้นนี่อยากสูงต้องขย่งอยากเก่งต้องขยันครับขี้เกียจไม่ได้แหละครับ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรก็แล้วแต่ ยกที่สี่ปล่อยตัวมาครับ คมเกียรติพลิกมาต่อ ห้าสี่ เลยครับเห็นไหมฮะ จากการที่เขาเดินครับเดินแล้วก็ต้องปล้ำฟัดรัดตีครับหนุ่มสดกว่าแน่นอนครับ แข้งซ้ายหน้าเจอซ้ายของคมเกียรติครับเอา เสียหลักครับ หมัดขวาหมัดซ้ายครับออกหมัดคมออกแข้งดีครับ ยอดมงคลมันสมองยอดเยี่ยมครับ ออกซ้ายขยับออกขวาดูฮะ สองแข้งสองกาดนะครับ คู่ต่อสู้ระวังยากนะครับ อาศัยลูกขยันแล้วครับคมเกียรติ กระแทกหมัด เจอแข้งซ้ายของอ้าวเตะซ้ายมาครับยอดมงคล เนี่ยครับ แทงเข่าขวา ตีเข่าซ้ายครับคมเกียรติครับ ตีเข่าขวาครับยอดมงคลก็อัดขวาคืน คมเกียรติโยกเข้าไปครับเตะขวาครับเจอแข้งซ้ายมาครับ เด้งตีเข่าซ้ายครับทางด้านของคมเกียรติ ก็ไม่ได้ตีถนัดแล้วครับเอาแล้วครับนี่ครับยัดสวยยัดสวยครับ ยอดมงคลก็เอาคืนบ้างครับคมเกียรติก็เสียบคืนครับ กรรมการดึงออกมากลางเวทีคมเกียรติเดินลุยต่อครับถีบซ้ายนำ แข้งซ้ายของยอดมงคล แข้งขวาครับดูครับได้ทั้งขวาได้ทั้งซ้ายเอาคมเกียรติไปขวาซ้ายได้ครับเจอซ้ายอีก คือถ้าเกิดไปแลกแข้งนี่ขาดทุนแน่ครับคมเกียรติครับ เอา เอาละครับสู้สุดฤทธิ์แล้วครับ ตีเข่าซ้ายครับคมเกียรตินี่ครับต้องสู้ในเกมของตัวเองเอายอดมงคลก็ไล่ขาแล้วเสียบเข่าขวา คมเกียรติตีเข่าขวาครับยอดมงคลเด้งตีขวาครับ สู้กันได้สนุกเลยนะครับหมัดหนึ่งสองของยอดมงคล ค่าตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ หกเจ็ดหมื่นบาทนะครับ ยอดมงคลในไฟนี้ต้องมี แปดหมื่น นะครับ แข้งขวาครับยอดมงคลครับคมเกียรติตีเข่าขวาครับ คมเกียรติตีเข่าซ้ายอ่าครับต้องรัดตีห่มตีใช้ความใหญ่นะครับ กรรมการแยกมาแล้วก็ต้องชนต่อครับคมเกียรติเกมมันบีบให้ต้องเดินแล้วนะครับ นี่ครับต้องชนถึงตัวครับ เตะซ้ายไม่โดนครับอ้าวได้แข้งขวาเจอแข้งซ้ายของคมเกียรติครับ หมัดอู้แข้งซ้ายแทงเข่าขวาโต้ครับคมเกียรติตีเข่าขวาครับ ตีเข่าขวาครับแม่ดูครับมวยมวยในนี่กินเลยนะครับคมเกียรตินี่ แต่แกนี่ชอบมาแลกแข้งครับ ก็ นี่ครับคู่ขี้นะครับ จำนงเมืองศรีมาบอกว่าเบียดนะชิงดำนะ เอาละครับยกสุดท้ายครับ คมราคานี้เสมอคมเกียรตินะครับแต่ว่าคมเกียรติต้องเดินครับ คือมวยเดินแล้วทำดีก็ต้องเดินนะ ขวางไว้ยอดมงคล คมเกียรติตีแล้วเสียบซ้ายเนี่ยครับเสียบซ้ายราคาไว้ ดันเข้าแล้วก็เนี่ยครับตีไม่ได้ครับโต้ขึ้นไม่ได้ครับยอดมงคลครับ ประสานแข้งครับ เอาซ้ายมาครับยอดมงคลครับคมเกียรติอาละครับได้ซ้ายคืน แข้งซ้ายสวยครับคมเกียรติ ยอดมงคล ยังไงครับ แข้งขวาครับ ขวาโต้ครับคมเกียรติครับ ขยับขยับแข้งซ้ายได้ขวา คมเกียรติมาขวาคืนครับโอ้ถ้าเกิดอย่างนี้นี่ยอดมงคลบอกว่าชอบมากครับ เตะพับในเจอเข่าขวาครับอู้หูกระทุ้งซ้ายมาเอาเอาเสียหลักเจอแข้ง โอ้มวยคู่นี้เบียดกันมากครับ แทงซ้ายครับยอดมงคลครับ คมเกียรติตีเข่า ตีเข่าขวาครับคมเกียรติ แล้วก็กระทุ้งซ้ายสวยครับคมเกียรติยอดมงคลคืน กระทุ้งซ้ายมาเจอเข่าขวาของยอดมงคลครับ คมเกียรติซ้าย เดี๋ยวต่างคนต่างออกมามั่นใจครับ หมดยกสุดท้ายครับ นะครับมวยรุ่นน้องครับปราบพี่ครับ ก็หมดหน้าที่ครับ คุณจำนงเมืองศรีมาครับเนี่ยครับแม่นักมวยนี่น่ารักนะครับคุณผู้ชมครับ เขาสู้กันในเกมครับ ชกเสร็จก็ เป็นหน้าที่ของกรรมการแล้วครับให้คะแนน ชูไปที่น้ำเงินนะครับคุณผู้ชมครับ ทางด้านของยอดมงคลเมืองศรีมานะครับชนะคมเกียรติเพชรปตอหรือว่าทองมโนธรรมรักษานะครับ สี่เก้าสิบแปดนี่จากชัยยุทธขำนเรศชุมพลอินตายศส่วนสี่แปดสิบแปดเท่ากันนี่พันเอกธีรวัตรอินเอี่ยมนะครับ ก็ไม่เอกฉันท์นะครับแต่ว่าก็เพียงพอกับการที่ยอดมงคลจะได้รับการชูมือครับชนะสองเสียงเสมอหนึ่งเสียงครับ